I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาไปนะครับกับเกม Hell Keeper Lucifer Empire จัดการนรกลงโทษเหล่าคนชั่ว นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นผู้คุมนรก เราจะต้องทำการค่อยๆจัดการนรกของเรา เพื่อให้มีพื้นที่รองรับเหล่าคนบาป เดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมนี้จะน่าสนุกแค่ไหนกันนะ ได้ลงโทษเหล่าคนชั่ว นี่จึ๊บจึ๊บอุ้ยนี่มันกระทะทองแดง มีอยู่3รุ่น <laughs> มาจากนั้นก็ยังไงเอ่ย มาแล้วเหล่าคนบาปให้เราพิพากษาคนนี้ ไม่ โอ้โห โอ้ยบริการตัวเองเลยล่ะ ดูสิ เฮ้ยปิดไปก่อน อ้ายร้อน อุ้ยเดี๋ยวเราจะต้องใช้แม่ที่คนกวนแบบว่ากวนน้ำ นี่น้ำเดือดเดือดเอามาคน โอ้ย แล้วก็ยังไงเอ่ย ชำระบาปคนต่อไป ดูสิแม่เอ้านี่มันคนเดิมนี่หว่าแสดงว่ายังไม่หมดโทษ <laughs> นี่เดี๋ยวเราก็เอาเงินมาปลดล็อกตรงนี้อุ้ยขยายพื้นที่ครับผมอุ้ยมีอีกหม้อหนึ่งคราวนี้เอาหม้อแบบพรีเมียมสวยๆโอ้โหเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้องมีผู้ช่วยนี่ขอเรียก HR <laughs> เอาเป็นคนที่จัดการเร็ว 150% เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราก็ แม่ยังไม่มีคนจัดการคอยคนให้เลยนะมาเรียกพนักงานคนหม้อเดี๋ยวฉันค่อยมาเก็บเงินละกันเดี๋ยวตอนนี้ขยายพื้นที่กันต่อปึ๊บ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 อุ้ยขุมนรกยิ่งใหญ่ ดูเหมือนเมื่อกี้นี้จะเป็นบัลลังก์ให้เรานั่งโอ้ยต้องการเลเวล6เราถึงจะนั่งบัลลังก์ได้ครับผมสำหรับที่ตรงนี้นรกทรมานแห่งใหม่อู้เฮ้ยเอาแบบไหนดีแบบที่2คนบาปมาละ1คนครั้งนี้เราจะต้องโอ้โหล็อกตัวเอาไว้แล้วก็หยิบไม้มาฟาดครับผม เป็นการลงโทษอย่า ตีตูดตีไป เฮือนรกแห่งการทรมานก้น <laughs> มาจ่ายไป80เพื่อสร้างโอ้ อันนี้อีกแล้วเดี๋ยวเราจะต้องทรมานเจ้าคนนี้กันบ้าง โอเคหยิบไม้ตรงนี้มาฟาดฝั่งนี้ นี่ทำไมไม่ตั้งใจเรียน <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ตรงนี้ฟึบฟรึบมีถึง3ที่เลยล่ะ <laughs> เอาละแล้วก็คราวนี้ต้องการ200เงินไม่พออีกแล้วจะจ้างคนงั้นก็ต้องรับเงินจากกล่องนี้ละกันรีบๆมาทำเงิน เอาอะไรเนี่ยอัปเกรดเลื่อนขั้นได้ด้วยล่ะ <laughs> เลื่อนระดับนี่จ้างคนต้องตรงนี้ 200 คนเดิม 150% จากนั้นแล้วก็อันสุดท้ายก็ต้องสวยๆ โอเค เฮ้ย ขยายพื้นที่ใช้ 300 ตอนนี้เราเลเวล 3 แล้วจ้า นรกก็อัปเกรดไปบางส่วน เป็นไง อุ้ย พื้นที่ทรมาน <laughs> มาขยายพื้นที่ต่อครับผม ครั้งนี้จะเป็นนรกทรมานแบบไหน มาลุ้นกันดู 350 สร้างเลยจ้า เอ้ย นี่มันโต๊ะหนาม นั่งหรูไปไหมเนี่ย <laughs> โอเค นั่งหรูๆไปนี่แหละ เดี๋ยวเราจะต้องหุยนี่มันต้องใช้ค้อนด้วยเหรอวิมี VIP ด้วย VIP ก็คือพวกโจรชั่ว นี่ก็คือเอาถัง เดี๋ยวเราจะต้องเอาถังนี้เฮ้ยโอ้3ถังเลยล่ะ มาครอบหัว แล้วก็ใช้ค้อน ตีถัง โอ้ย อย่าหยุด ตายซะมึน นรกแห่งการมึนงง ดู VIP คนนี้หน่อย ให้เงินเยอะเพราะว่าเป็นคนที่ชั่วเป็นพิเศษ เอ้า มาทรมานตรงนี้ นึกว่าจะไปนั่งเก้าอี้ ปลดล็อกไปอีกหนึ่งเก้าอี้ นี่ปราบ มีกี่เก้าอี้วะเนี่ย3เก้าอี้ เงินไม่พออีกแล้ว มาเลยเพื่อน 400 นี่ เก้าอี้หรูหรากันต่อโอ้ย แล้วยังมีการอัปเกรดกับพนักงานอีก 450 อัปเกรดเก้าอี้ขั้น 2 โอ้โห ดูแบบดูแพงขึ้นใช่ไหม ต่อไปอัปเกรดเก้าอี้อีก ขอเรียกพนักงานมาก่อน อุ้ย อัปเกรดเก้าอี้ต่อ ระหว่างที่เจ้านั่นกำลังแบบว่าแห่คุมหัว อุ้ย ได้เวลาเดินทางไปยังขุมต่อไป ปลดล็อกพื้นที่ ขยายขึ้นบน เฮ้ย นั่นมันคืออะไรเอ่ย ใกล้จะถึงบัลลังก์ที่เราใฝ่ฝันอีกไม่นาน เงินครบแล้วจ้า 700 ใช่ไหมเอ่ย มาปลดล็อกเฮ้ยชึบโอ้โห นี่มันสำหรับเฮ้ยที่ทรมานนี่หว่า ลองเอาแบบธรรมดาธรรมดาก่อนสิ แล้วก็รอดูคนบาปครับผม ว่าเราจะจัดการเจ้านี่แบบไหน นี่โดนแขวน อ๋อ นรกแห่งการจักกะจี้ เฮ้ย โคตรทรมานเลยเนี่ย โอเค ดูดเงินทั้งแผนที่และจักกะจี้มัน ว้าย ไม่ ขำจนตายครับผม <laughs> ปึ๊บฟรึบนี่จัดไป และเดี๋ยวเราก็ต้องมาอัปเกรดเจ้าพวกนี้กันอีก เฮ้ย ฉันละเหนื่อยเหลือเกิน ฝากจักกะจี้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ ดูสิอุ้ย พออัปเกรดมาปุ๊บ เฮ้ย มีเหมือนเขี้ยวครับผม เฮ้ย ดูเท่ดีนะโอ้ตกแต่งได้เข้ากับนรกสุดๆ แม่ด้านหลังเป็นพื้นลาวาพอดี ขยายพื้นที่ต่อ คราวนี้นี่ ปลดล็อกอะไรอีกเอ่ย ตรงนี้นี่วิมีแบบว่าที่ทิมๆด้วยมาแล้วจ้าได้เงินฟรึบ โอ้โหลู่วิ่งเฮ้ยลู่วิ่งนรก นี่มาแล้วจ้า แล้วคราวนี้รอลงทันนะผมเฮ้ยนี่มันลู่วิ่ง ฉันจะต้องเอาไม้จิ้ม มาวิ่งไปสิ ขึ้นไปวิ่งเดี๋ยวนี้ ถ้าถอยนี่เดี๋ยวจะโดน แล้วก็เอาเปลือกกล้วยมาอีก นี่ทำให้มันลื่น <laughs> อ้าวโอ้โหลื่นล้มวิญญาณหลุดออกจากร่างเป็นนรกที่น่ารักจริงๆ เดี๋ยวเราก็มาสร้างลู่วิ่งอื่นๆไปก่อนแล้วเราก็ต้องมาอัปเกรดนี่การอัปเกรดโอ้โหลู่อย่างเท่ครับผม แต่ว่าเอาแบบธรรมดาเนี่ยแหละนะขี้เกียจดูโฆษณา ฟรึบนี่ดูสิเท่ไหมล่ะอัปเกรดจนครบ ตอนนี้เป็นเลเวล6ปลดล็อกบัลลังก์ 1,500 ดูสินี่บัลลังก์ของเราหุ้ยมีไฟเฮ้ยมีขยายพื้นที่ตรงนั้นด้วย แล้วตอนนี้เราก็ได้ขึ้นบัลลังก์ตรงนี้คืออะไรเอ่ยเหมือนอยากจะให้เราขยายพื้นที่อีกที่หนึ่ง เดี๋ยวเราแวะไปดูแล้วกันขยายพื้นที่นรกเพิ่มเติม มาดูกันนิดหนึ่ง 1,700 ยังมีเงินอัพอยู่ เฮ้ยชึบโอ้โห นี่มันเก้าอี้อะไรไม่รู้การทรมานอันนี้น่าสนใจมาแล้วเจ้าคนบาปคนใหม่ นั่งเก้าอี้หลังจากนั้นโดนล็อกมือนี่เดี๋ยวเราก็ ต้องเอาอะไรเอ่ยเอากระจกมาให้ส่อง แล้วก็ต้องการช้อนส้อมตรงนี้ด้วย โอ้ย นี่มันเสียงกรีดแทงครับผมโอ้ย หูแทบแตก การทรมานแบบนี้ก็มีเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับนรกของพี่อาตีแม่ก็เรียกได้ว่าได้เห็นการทรมานรูปแบบแปลกๆแบบน่ารักปนน่ากลัวสนุกสนานเพลิดเพลินกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตีในการหาเกมสนุกๆมาแนะนำกันอีกนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมนะครับผมไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ